สวัสดีค่ะ แฟนๆชาวดวงD ทุกคน แม่หมอแมวดำตำราโหรแห่งดวงD comeback แล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ปีใหม่ที่ผ่านมาหยุดยาวกันสบายใจเลยละสิ ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับมาทำงานกันอย่างเข้มข้นกันแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอแมวดำมีดวงของทั้ง สิบสอง ราศีมาฝากกัน ว่าแล้วอย่ารอช้าไปฟังกันเลยจ้า เคยบอกแล้วใช่ไหมคะ ถ้าไม่ไหวก็พอ จะยื้อต่อไปทำไม ปีใหม่ แต่ใจก็ยังเจ็บ สี่ราศีรักนี้ควรพอ ถ้าไปต่อยิ่งเจ็บ เรื่องความรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนหรอกนะคะ รักอย่างเดียวมันไม่พอค่ะ มันรวมถึงคนรอบข้าง ไลฟ์สไตล์ นิสัย การเข้ากันได้ ต่อไปนี้สี่ราศีที่ผ่านมาก็ต้องทนมากพอสมควร ในปีนี้แม่หมอแมวดำตำราโหรแห่งดวงD ขอแนะนำว่าพอค่ะ แล้วก็เดินออกมารักษาใจตัวเองดีกว่านะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกก็คือราศีมีน ความรักของชาวราศีมีน ทุกอย่างจะดูหวานชื่น ราบรื่นโรแมนติก แต่แต่แต่รู้ไหมคะว่าความสัมพันธ์นี้มีบางอย่างแอบแฝงอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นเขาหรืออาจจะเป็นเราที่มีความสัมพันธ์แอบแฝง ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะ เพราะเขาเนี่ยเข้ามาหวังผลประโยชน์กับเรา เอ๊ะ หรือชาวราศีมีนจะเข้าไปหวังผลประโยชน์กับคนอื่นกันแน่ละเนี่ย ต่อมาชาวราศีพฤษภดูเหมือนว่าในช่วงนี้ความรักของชาวราศีพฤษภจะจืดชืด น่าเบื่อ ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเร้าใจ จนชาวราศีพฤษภเริ่มเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถึงขั้นอยากจะจบความสัมพันธ์ แต่ก็ยังแอบรู้สึกเสียดายเวลา และอะไรหลายๆอย่าง ยังไงก็สู้ๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าไม่ไหวก็ หยุดแล้วก็ก้าวหน้าต่อไป เชิดค่ะเชิด ราศีที่สามที่รักนี้ควรพอถ้าไปต่อยิ่งเจ็บ นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ ความรักดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เบื่อหน่าย ไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้น ความสัมพันธ์ที่ดูหวานก็ดูลดลง ต่างคนก็อยากเริ่มจะออกไปทำอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบจนลืมเรื่องความรักกันไปเลยทำอะไรที่อยู่นอกกรอบบ้างที่ทำให้ตัวเองรู้สึก happy เป็นอิสระจนลืมเรื่องความรักกันไปนะคะชาวราศีตุลจะได้หาความสุขความ happy เข้าสู่ตัวเองบ้างกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองหัวใจตัวเองให้มากขึ้นนะคะชาวราศีตุลราศีสุดท้ายนั่นก็คือราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกเรื่องของความรักดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะคะเพราะมักจะมีญาติสนิทมิตรสหายคนใกล้ชิดคอยจับตามองมาบงการความสัมพันธ์ในครั้งนี้จนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดโดนก้าวก่ายชีวิตและความเป็นส่วนตัวไม่มีความอิสระยังไงก็อยากจะให้อดทนอดกลั้นนะคะแต่บอกเลยว่าชาวราศีพิจิกอะ <laughs> มีรักใหม่แน่นอนถ้าอดทนไม่ไหวอะก็ก้าวออกมาค่ะไปเจอรักใหม่ที่สดใสกว่านะคะเรื่องความรักก็จบกันไปแล้วเรามาต่อกันที่เรื่องของการงานดีกว่านะคะเขาบอกกันว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเกิดเป็นคนก็ต้องทำงานเหนื่อยแค่ไหนถ้าใจไหวก็ต้องสู้สี่ราศีที่เหนื่อยแล้วดีสู้แล้วรวยบอกเลยนะคะว่าปีนี้ยังไงก็ต้องสู้ยังไงก็ต้องเหนื่อยแต่มั่นใจได้เลยค่ะว่ารวยและได้จับเงินเน้นๆแน่นอนราศีแรกที่สู้แล้วรวยนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะหลังจากที่เหนื่อยมานานมากในที่สุดก็เหมือนว่าโชคจะเข้าข้างสักทีในช่วงนี้ชาวราศีมังกรมักจะประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของการงานใครที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆก็คงจะมีคนหยิบยื่นนำโอกาสดีๆมาให้จนน่าตกใจกันเลยล่ะค่ะเหมียวเพราะอะไรๆก็ดูเหมือนจะเป็นใจไปหมดจะมีข่าวดีได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วยนะคะบอกตรงๆว่าดวงการงานเป๊ะปังอลังเวอร์ราศีที่สองที่สู้แล้วรวยนั่นก็คือชาวราศีมิถุนค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับเรื่องของการงานชาวราศีมิถุนจะ happy กับการงานมากขึ้นมี passion แรงกล้าขยันจึงมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทั้งนี้ยังมีผู้ใหญ่ใจดีมายื่นมือเข้ามาช่วยอุปถัมภ์ส่งเสริมอีกด้วยเรียกได้ว่าชาวราศีมิถุนมีโอกาสสำเร็จในเรื่องของการงานชัดเจนมากที่สุดค่ะต่อมานั่นก็คือชาวราศีสิงห์เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าชาวราศีสิงห์เป็นอีกหนึ่งราศีที่เหนื่อยกับเรื่องงานมาเยอะเจ็บมาก็เยอะแต่ในปีนี้ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือทอง พูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าเป็นปีที่มือขึ้นสุดๆสำหรับเรื่องงาน เพราะในปีนี้ชาวราศีสิงห์หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมด คิดหวังอะไรก็จะประสบผลสำเร็จ ใครที่อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อัพเวลเงินเดือน ก็จะได้สมหวังดั่งตั้งใจเลยละค่ะ มาต่อกันที่ราศีสุดท้ายนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่เรื่องงานก็ปังไม่แพ้กันเลยค่ะ เพราะชาวราศีธนูได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ งานใหม่ที่ดูจะ happy สุดๆ มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งที่ทำงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และได้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเป็นอย่างดี นอกจากนี้มีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของงานอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งราศีที่โชคดีหมานหมานกันไปเลยจ้า มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของการเงินค่ะ ในยุคนี้เนี่ยการเงินเป็นเรื่องสำคัญ และบอกเลยนะคะว่าสี่ราศีต่อไปนี้ ดวงดีเวอร์เพราะว่ารวยยิ่งกว่ามหาเศรษฐี ชีวิตดียิ่งกว่าเจ้าหญิง งานก็ดีชีวิตก็ happy แถมยังมีผัวดีอีกต่างหาก โอ้โห จะดีเลิศอะไรขนาดนี้ ว่ากันว่าสี่ราศีที่ว่ามีราศีใดบ้าง ไปฟังกันเลยจ้า ราศีแรกก็คือราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมระวังเงินจะหล่นทับไม่รู้ตัว ถ้ามีเยอะก็มาแบ่งกันบ้างนะคะอิการเงินรุ่งจนน่าอิจฉาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมด แต่อย่าเพิ่งหลงระเริงไปนะคะ เพราะชาวราศีกุมมีดวงจะได้มาก แต่ก็มีเงินออกไปมากเหมือนกัน ยังไงก็ขอให้ใช้เงินอย่างมีสติ ส่วนในเรื่องของงานก็ปังไม่แพ้กันค่ะ จะได้โชคลาภจากการค้าขาย มีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ส่วนเรื่องความรักคนโสดก็จะสมหวังกับคนที่อายุมากกว่า ฐานะดีเข้ามาจีบ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดวงของคุณจะหนุนให้เฮงๆ รวยๆ ขึ้นไปอีกค่ะ ราศีกรกฎในช่วงนี้ ความรักน่าอิจฉายิ่งกว่าใคร หืมหมั่นไส้อ่ะ จะได้รับของขวัญจากคนรัก หรืออาจจะหมายถึงเพื่อน สนิท มิตร สหาย คนใกล้ชิดก็เป็นไปได้ ที่จะเข้ามาสร้างเรื่องราวดีๆ ให้กับชีวิตของชาวราศีกรกฎ ในช่วงนี้บอกเลยนะคะ ถ้ามีรักดีก็ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ส่วนเรื่องของเงินเรื่องของทองก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เพราะช่วงนี้ชาวราศีกรกฎดวงเฮงมาก ปังสุดๆ ทำอะไรก็รุ่ง ทำอะไรก็ดี หน้าที่นี้ไม่มีใครสู้ละจ้า ต่อมาก็คือชาวราศีเมษ ช่วงนี้ชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภหรือเรื่องของการงาน จะมีผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วย การเงินของชาวราศีเมษช่วงนี้คล่องตัวสุดๆ เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการ make money เลยเลยค่ะ ถ้าคิดจะทำธุรกิจหรืองานอะไร ช่วงนี้บอกเลยนะคะว่ารุ่งมากลุยได้เต็มที่ ส่วนเรื่องความรักอาจจะมีทะเลาะกันบ้างตามประสาแต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะหมั่นเติมความรักให้กันละกัน ก็จะหวานชื่นแน่นอน มากันที่ราศีสุดท้ายที่เข้าวินมากๆ นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ ราศีกันช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เงินทองมีให้ใช้ไม่ขาดมือ ฐานะทางการเงินในช่วงนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนต้องสงสัยว่า เอ๊ะพี่ทำอะไรมา ทำไมราศีเศรษฐีถึงจับขนาดนี้ นอกจากนี้ชาวราศีกันยังมีโอกาสได้ลาภลอย ปัวปัง ยังไงก็ลองเสี่ยงดูกันนะคะ ชาวราศีกัน ส่วนเรื่องความรักบอกเลยว่าน่าอิจฉามาก ความรักเหมือนข้าวใหม่ปลามันตลอดเวลา ดูจะหวานชื่นจนคนอื่นเริ่มอิจฉากันเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวง สิบสอง ราศีที่แม่หมอแมวดำขอนำมาฝาก บอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นห่วงทุกคนมากๆ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมดูแลตัวเอง พกแมส สเปรย์แอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะคะ แม่หมอแมวดำเป็นห่วงจ้า และอย่าลืมนะคะในปีนี้ แม่หมอแมวดำเปิดรับปรึกษาปัญหาความรักแล้ว สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ปัวปังอลังแน่